ผีตีสามละครยูทูบให้เสียงการแสดงโดยทีมงาน ผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ผีบ้า ล่าสวาท เรื่องราวของชายหญิงที่ชิงรักหักสวาทกันมาหลายภพหลายชาติ จนวิญญาณของเขาและเธอ กลายเป็นวิญญาณพยาบาท อันเป็นที่มาของความสยองขวัญ ต่อไปนี้ ผีบ้า ล่าสวาท
พี่แซม เมื่อคืนเนี้ย จอยฝันร้ายมากเลยจ้ะพี่ ทำไมถึงฝันอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เป็นคืนแรกในการเข้าเรือนหอ จอยอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยพี่ ทีแรกอ่ะ ไม่อยากบอกพี่หรอก กลัวว่าพี่จะกังวลใจไม่มีความสุข แต่จอยอ่ะ ทนปิดบังไว้ไม่ไหว คิดไปต่างๆนานา
แล้วจอยฝันว่าไงเหรอ
จอยฝันว่า มีสาวสวยคนหนึ่ง เธอมาชี้หน้าด่า ว่าจอยอ่ะ ไปแย่งคนรักของเธอไป และเธอก็กล่าวคำอาฆาตว่า จะมาฆ่าจอยด้วยนะพี่
เหรอ
หน้าตาของเธออย่างเงี้ยดุดันแล้วก็น่ากลัวมาก
มันก็แปลกดีนะ ความจริงคืนวันส่งบ่าวสาวเข้าหอก็เป็นฤกษ์ดีมีมงคลชีวิต แล้วทำไมต้องฝันแย่ๆอย่างนี้ด้วยอ่ะ
จอยถามพี่ตรงๆเลยนะ พี่อ่ะ เคยมีคนรักมาก่อนก่อนที่จะมีจอยไหม ตอบตามจริงเลยนะ ถึงมีอ่ะ จอยก็ไม่โกรธหรอกค่ะ
<laughs> ก็เคยมีจ้ะแต่มันก็นานมากแล้ว เลิกติดต่อคบหากันหลายปีแล้วล่ะ
แล้วทำไมถึงเลิกรักกันล่ะคะ
มันก็เหมือนนิยายน้ำเน่าอะนะ <sighs> คือเธอถูกผู้ชายที่แอบหลงรักเธอ ฉุดเธอไป แล้วเธอก็ต้องตกเป็นเมียเขาจนถึงทุกวันนี้ พี่ก็ช่วยเหลือเธอไม่ได้ หลังจากเธอเป็นเมียของผู้ชายคนนั้นพี่ก็ไม่ทราบข่าวของเธออีกเลยอ่ะ
เสียดายนะ ถ้าหากรู้ข้อมูลของเธออีก อาจจะเดาได้ว่า ทำไมจอยถึงได้ฝันร้าย
อ๋อเข้าใจละนี่จอยกำลังคิดว่าอาจจะเป็นอดีตแฟนของพี่ มาเข้าฝันแล้วสิใช่ป่ะ
ค่ะ จอยยอมรับว่า จอยกำลังคิดอย่างนั้น
แซมรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องปกปิดความลับบางอย่างไว้ เพราะไม่อาจจะเปิดเผยให้จอยรู้ เนื่องจากคนรักของเขาคนแรก เธอตายไปแล้ว หากจอยรู้ จอยจะหวาดกลัวมากอย่างแน่นอน แซมจำเป็นต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ เขาหวนคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต เขายังจำภาพอันสุดสยองขวัญได้อย่างไม่มีวันลืม และนี่คือเรื่องราวของแซมกับสาวคนรัก และอีกหนึ่งชายที่หลงรักเธอ เมจ๋า แซมรักเมสุดหัวใจ เมรักแซมมากแค่ไหนจ๊ะ
รักแซมทั้งสี่ห้องหัวใจเช่นกันค่ะ แซมคะ เมย์รักแซมคนนี้เท่านั้น
แซมก็รักเมย์คนเดียวเช่นกัน แซมขอสัญญาสาบานต่อเทวาอารักษ์ทั้งหลายว่า หากแซมทรยศรักต่อเมย์ ขอให้แซมมีอันเป็นไป อย่าได้มีความสุขเลย ในขณะที่หนุ่มสาวกำลังพลอดรักกันอย่างหวานฉ่ำดื่มด่ำสุข เดนคุกที่ชื่อซันนี่ มันกำลังแอบดูด้วยความอิจฉาริษยาอย่างแรงกล้า มันครุ่นคิดวางแผนร้ายในทันที ไอ้อีสองคนนี้มีความสุขกันดีนะ ข้าจะทำลายความสุขของเอ็งให้พังพินาศ <laughs> หลังจากมันพลอดรักกันแล้ว มันต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน นางเมมันต้องเดินกลับเพียงคนเดียวแน่ๆ เราก็จะเข้าอุ้มมันพาไปเสพสุข หลังจากนั้นมันก็ต้องตกเป็นเมียของเราตลอดไป <laughs> แผนง่ายๆสบายๆซันนี่สักอย่างใครจะมาขวางได้ หลังจากมีความสุขกับความรักที่หอมหวาน เมเดินกลับจากเถียงนาด้วยรอยยิ้มสดใส อนิจจา ชะตาชีวิตของเธอกำลังจะพลิกผัน ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ไอ้ซันนี่ รอจนเมเดินมาใกล้ๆกับที่เขาแอบซุ่มอยู่ริมทาง และแล้วมันก็กระโจนพรวด พุ่งเข้าหาเมทันที นางเมคนสวย <laughs> หยุดกันก่อนดีหยุดคุยกันก่อน
ซันนี่ นี่นาย
<laughs>
ทำไมกระโดดออกมาแบบนี้ฉันตกใจนะเนี่ย
แล้วเธอก็ต้องตกใจมากกว่านี้อีก <laughs>
นายซันนี่ เดินเข้ามาคว้าข้อมือเราแล้วตะคอกดังๆว่า
ไปกับฉัน ไปอยู่กับฉัน เธอต้องเป็นเมียฉันคนเดียว ไป อย่าขัดขืนนะ ถ้าขัดขืนเธอเจ็บตัวแน่ๆ
อย่านะ ไอ้บ้าอย่านะปล่อยฉันบอกว่าให้ปล่อย
ไม่มีทางที่ข้าจะปล่อยมือเอ็งไป นางเม เอ็งต้องตกเป็นเมียของข้า ข้ารักเอ็งมานานแล้วแต่เอ็งไม่มีใจให้ข้าเลย เพราะเอ็งไปหลงไอ้แซมมัน <laughs> วันนี้ข้าจะเป็นผัวเอ็งให้ได้
อย่านะอย่าทำฉัน ฉันกลัวแล้วฉันไม่ได้รักเองนะปล่อย
หาเรื่องเจ็บตัวจนได้บอกแล้วอย่าดิ้น คนดื้อดึงอย่างเอ็งมันต้องเจออย่างนี้ นี่นะ <laughs> เป็นยังไง ดิ้นอีกมะ พอโถ่ดูตืบเลยเนี่ย
อย่า อย่า ฉันกลัวแล้ว
ถ้ากลัวเจ็บก็ไปกับข้าดีๆ อย่าเดินให้เสียเวลาเลยมาข้าอุ้มเอ็งไปดีกว่า
จะพาฉันไปไหน
ก็พาไปในที่ที่เป็นสวรรค์สำหรับข้ากับเอ็งไงล่ะ
ไม่นะ ไอ้สันบ้า
คำก็บ้าสองคำก็บ้า
อย่าทำกับฉันอย่างนี้นะ ปล่อยฉันสิปล่อย
น้ำตาของเอ็งอะไม่มีทางทำให้ข้าสงสารเอ็งหรอกเว้ยนู่นที่ศาลานู่นเรือนหอของข้ากับเอ็งรออยู่ ซันนี่ลากตัวเมไปที่ศาลาริมทาง แล้วบังคับขืนใจอย่างป่าเถื่อน ไม่มีความเมตตาสงสารจากมันเลยแม้แต่น้อยนิด ในที่สุดเมก็ต้องตกเป็นของมันสมใจปรารถนา ยังไม่พอซันนี่ยังทำทารุณกรรมซ้ำอีก ด้วยความหวาดกลัวว่าเมจะนำเรื่องชั่วๆของมันไปแจ้งเจ้าหน้าที่ มันจึงบีบคอเมจนขาดใจตายคามือ แล้วก็หนีไป ทางญาติของเมเห็นเมหายไปไม่กลับมาบ้าน จึงออกตามหา จนกระทั่งมีคนไปพบศพเมที่ศาลา แซมทราบข่าวร้ายเขาเสียใจมาก เขาคร่ำครวญถึงเม ดื่มเหล้าดับอารมณ์จนเมาไม้ แช่งด่าซันนี่อย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งเจ้าอาวาสให้คนไปพาเขามาพบ แล้วบอกเล่าถึงความเป็นมาว่า อดีตชาตินั้นเมเคยเป็นเมียของซันนี่ แต่กลับไปมีชายใหม่ ทำให้ซันนี่ตรอมใจดื่มเหล้า จนเกิดอุบัติเหตุ และเขาก็ต้องตาย ก่อนตายเขาได้กล่าวคำอาฆาต ว่าจะตามล่าเอาชีวิตเมกับคนรักใหม่ หลวงพ่อปลอบใจให้แซมปล่อยวางปลงให้ได้ แซมก็พยายามข่มกลั้นความโศกเศร้า ทำใจยอมรับความเป็นไป ตามคำตักเตือนของหลวงพ่อ เวลาผ่านไป20 ปี แซมจึงทำใจได้ และมาพบจอยสาวสวยที่มีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับเมย์มาก เขาจึงหลงรักเธอ ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องปกปิดปิดบังเรื่องราวต่างๆในอดีตเพื่อไม่ให้จอยหวั่นไหว แต่เขาเองกลับรู้สึกหวาดหวั่นแทน เมื่อคิดว่าวิญญาณของเมย์ จะตามหึงหวงเขากับจอยเด็กสาวซึ่งเหมือนฝาแฝดของเมย์คนนี้ คืนนี้ เรานอนคิดถึงเรื่องราวในอดีต และย้อนกลับมาสู่ในเวลานี้ ภาวนาขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าให้มีเหตุการณ์ใดๆเช่นในอดีตหวนกลับมาอีกเลย แต่เราก็อดวิตกไม่ได้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ เราคิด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 จนฟุ้งซ่านนอนไม่หลับ เราจึงลุกจากที่นอนออกมายืนที่ระเบียงบ้าน แล้วก็กวาดสายตาไปทั่ว ฉับพลัน เราก็ต้องสะดุ้งผวา เมื่อเรามองเห็นเงาดำๆเงาหนึ่ง ปรากฏขึ้นข้างล่าง แล้วเงานั้นมันก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาช้าๆและหยุดลงห่างจากเราไม่ถึง10 เมตร เราตื่นตระหนกตกใจแต่พยายามข่มกลั้นความหวาดกลัวเอาไว้ เพ่งมองเงาดำต่อไป และแล้วก็มีเสียงพูดมาจากเงาดำนั่นว่า
พี่แซม อย่ากลัวนะ นี่เมย์เองจ้ะ วิญญาณของเมย์ ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะเมย์ยังอยากจะพบพี่ เมย์ตัดรักจากพี่ไม่ได้ เมย์ตามหาพี่มานานแล้ว เพิ่งจะรู้ว่า พี่มาอยู่ที่นี่ แต่พี่ใจดำมาก ลืมเมย์ได้ลง มามีความสุขอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ พี่แซมใจร้าย
นี่เมวิญญาณเมจริงๆด้วย พี่ขอโทษ เมก็ตายไปนานแล้วพี่เข้าใจว่าเมไปเกิดใหม่แล้ว เมจ๋า เมเลิกจองเวรพี่เถอะนะ เมอย่ามาหลอกหลอนพี่เลยพี่กลัวจ้า
กลัวเมย์ทำไม ถึงเมย์ตายแล้ว แต่เมย์ยังรักพี่เหมือนเดิม แล้วเมย์จะทำร้ายพี่ได้ยังไงกัน
แล้วคนกับวิญญาณจะรักกัน อยู่กันอย่างผัวเมียได้เลย เราเนี่ยอยู่กันคนละภพแล้วนะ
ไม่รู้ล่ะ เมย์ยังรัก และต้องการอยู่ร่วมกับพี่ เจอกันตอนกลางคืนก็ได้ นะ เมย์จะมาพบพี่ทุกคืน
โธ่เม
พี่แซม รังเกียจเมย์มากเลยเหรอ อ๋อ เป็นเพราะนางจอยแน่ๆ ที่ทำให้พี่หมดรักเมย์ งั้นเมย์ก็ต้องทำให้นางจอย มันหายไปจากพี่ <laughs>
ฮะนี่ เธอจะทำอะไรจอยอย่านะเมย์อย่านะ จอยเขาไม่ได้ทำให้เมย์เดือดร้อนเลยนะ
ทำสิ ก็ทำให้พี่แซม ไม่รักเมย์แล้วยังไงล่ะ ถ้าไม่มีมัน พี่ก็ต้องรักเมย์ มันอยู่ที่ไหน เมย์จะไปบีบคอมันให้ตาย <laughs>
อย่านะเมย์พี่ขอร้องแล้วนะ เมย์อย่าทำบาปเลย เมย์จะได้ไปเกิดใหม่ หลุดพ้นจากความทุกข์สักทีนะเมย์
ไม่ เมย์ต้องการกำจัดนางจอยก่อน เพราะมันเป็นตัวปัญหา เมย์ไปละ นางจอยตายแล้ว เมย์จะกลับมาหาพี่ <laughs>
แย่แล้ว นี่เมย์กำลังไปทำร้ายจอย นี่เราจะช่วยจอยได้ยังไงอะ พี่น่ะไปเร็วกว่าคน แต่จะยังไงเราก็ต้องรีบไปบอกจอย เราต้องซิ่งมอเตอร์ไซค์แข่งกับผีดูสักตั้งสิ แล้วแซมก็รีบบึงมอเตอร์ไซค์คู่ชีพเขาบิดเต็มที่ เป้าหมายก็คือบ้านของจอยสาวคนรัก
เอ๊ะ คืนนี้ หมามันหอนนานกว่าทุกวัน ฟังแล้ว เรารู้สึกกลัวผีจังเลยอะ ลุงกับป้าก็ไม่อยู่ไปงานศพที่วัดซะด้วยสิ เฮ้ย ฟังเสียงหมาหอนแล้วขนลุกเลยเรา
จอย จอย
ใครเรียกเราอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าหูจะแว่วไปเอง ไม่เห็นมีใครมาเลยนี่
จอย จอย นางจอย
ใครนะ อยู่ไหน
ข้ามาหาเอง นี่ไง ข้าอยู่นี่ เห็นข้าหรือยังล่ะ
เธอเป็นใครอ่ะ เธอต้องการอะไร
เดี๋ยวก็รู้ แต่ตอนนี้จะบอกแกว่า แกถึงเวลาตายแล้ว
อะไรนะ นี่จู่ๆแกจะมาใช่ฉันตายอย่างนั้นเหรอ บ้าไปหรือเปล่าวะ
บ้าสิ ข้าบ้ารัก พี่แซมไง พี่แซมกับข้ารักกันมาก่อน แต่แกมาแย่งไป ข้าเลยบ้า และแค้นแกมาก แกตายซะ ข้าจะได้พี่แซมกลับมา วันนี้แกตายแน่นางเม
ฮะ อย่านะ อย่าทำฉัน เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ได้แย่งนะ ฉันไม่รู้ ฉันเพิ่งรู้จักพี่แซมไม่นานนี่เอง
นานไม่นานไม่รู้ล่ะ รู้แต่ว่า แกไม่แย่งพี่แซมของข้าไป ไม่มีแก พี่แซมก็กลับมาหาข้า เพราะฉะนั้น แกต้องตาย ตาย <laughs>
เราต้องไม่ตายสิ ทำไงดี หนีสิ เราต้องหนี เราต้องวิ่ง วิ่งหนีนางผีบ้าตนนี้ ดีกว่ายืนให้มันบีบคอเรา
จอยรีบกระโจนหนี เธอวิ่งเตลิด ผีเมลอยตัวไล่ตามล่าชีวิต จอยนึกถึงวัดก็เลยวิ่งไปที่วัดใกล้บ้าน จอยรีบตรงไปที่ประตูโบสถ์และพุ่งตัวเข้าไปซ่อนอยู่หลังพระประธานในโบสถ์
หลวงพ่อ โปรดช่วยลูกด้วย ผีร้ายมันจะมาฆ่าลูก เราพูดเบาๆกับหลวงพ่อพระประธาน แล้วก็ได้ผลจริงๆ เพราะขณะนี้ ไม่มีเงาของผีร้าย เข้ามาภายในโบสถ์ แต่ว่าสักครู่ต่อมา มีเสียงของผีร้ายตนนั้น แว่วเข้ามาว่า
ฉลาดมาก วันนี้แกพึ่งพระได้ แต่วันต่อไป แกไม่ได้อยู่ในวัดอีกแล้ว ระวังให้ดี ผีอย่างข้า ไปมาได้ตลอด แกหนีไม่รอดหรอก แล้วพบกันนะ <laughs>
จอยนั่งฟังจนแน่ใจว่าผีร้ายไปแล้ว เธอจึงออกจากโบสถ์จอยยอมผิดศีลข้อลักทรัพย์ เธออุ้มพระพุทธรูปองค์เล็กๆออกมา เพื่อป้องกันผีร้ายที่อาจจะหวนกลับมาอีก กลับมาถึงบ้านก็นำพระพุทธรูปไปวางบนหิ้งบูชา แล้วสวดมนต์อธิษฐานจิตขอความคุ้มครอง แล้วเข้านอน จอยคิดวางแผนปราบผีร้าย
เราต้องกำจัดวิญญาณตนนี้ให้สิ้นไป ไม่เช่นนั้นน่ะมันต้องติดตามรังควานเราอีกแน่ๆแต่ว่าจะปราบมันด้วยวิธีไหนกันล่ะ เอาไว้พรุ่งนี้เถอะค่อยปรึกษาพี่แซม พี่แซมคงบอกเราได้ หนึ่งผีร้าย แกจะต้องดับสูญไปจากโลกนี้
อำนาจของความรักมันมีอานุภาพมหาศาล ตามจองเวรล้างผลาญกันมาจากอดีตถึงปัจจุบัน และต่อไปในอนาคต เรื่องราวจะจบลงเช่นไร เชิญติดตามต่อไป จอยเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้แซมฟัง และคิดหาวิธีกำจัดผีเม เมเธอเป็นวิญญาณที่หึงหวงมาก เธอมาตามทวงความรักจากพี่ ทั้งที่ พี่ไม่ได้ทรยศหักหลังเธอเลย เมถูกชายโฉดทำร้ายเธอจนตาย เพราะฉะนั้น วิธีทำให้เธอหยุดตามล่าเราทั้งคู่ ก็เห็นจะมีวิธีเดียว คือต้องพูดคุยกับเธอ ชี้แจงให้เธอเข้าใจในความเป็นจริง ยอมรับความจริงในอดีตและปัจจุบันให้ได้
แต่ว่า เธอจะเชื่อพี่เหรอคะ ก็เธอมีแต่ความหึงหวงเครียดแค้นจอยอ่ะ
มันก็ต้องลองดูนะ พี่จะขอให้ยายของเม ซึ่งก็ไปบวชชี มาพูดให้อีกแรงหนึ่ง เมรักยายชีมาก เธอต้องเชื่อฟังแน่จ้ะ
ค่ะ จอยก็ขอภาวนา ขอให้งานเนี้ย ลุล่วงไปด้วยดี อย่าได้มีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
ในคืนแรม15 ค่ำ ท่ามกลางราตรีที่มืดสนิท แซมกับจอย วางแผนล่อให้วิญญาณเมมาหาเขา ด้วยการไปนั่งคุยกันที่ศาลาริมทาง และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่พวกเขาคาดคิด ผีเมรับรู้เธอจึงรีบมาที่ศาลาแห่งนั้น
มีความสุขกันจริงๆนะ นางจอย พี่แซม
ฮะนั่น เม เธอ
ใช่ ข้าบอกแล้วว่า แกไม่มีวันหนีข้าพ้นหรอก <laughs>
ผีเมก้าวเข้าหาจอยช้าๆ จ้องมองเธอด้วยสายตาดุดัน ทันใดมือของผีเมก็ค่อยๆยืดยาวออก พุ่งตรงมาที่ลำคอของจอย แล้วคว้าหมับจับบีบคอ จอยตกใจกลัวร้องลั่น
อย่านะปล่อย ฉันเถอะ อย่าฆ่าฉันเลย
ไม่ได้ แกต้องตาย ตายซะ และพี่แซมก็จะเป็นของข้าคนเดียว
ขณะที่ผีเมกำลังบีบคอจอย ฉับพลันก็มีเสียงตวาดลั่นจากชายคนหนึ่ง หยุดนะ นางเม ปล่อยเขา
ใครวะ ใครบังอาจมาห้ามข้า
ข้าซันนี่ไง
ฮะ พี่ซันนี่
ใช่ ข้าตามหาเอ็งมานาน ที่แท้เอ็งก็มาเฝ้าไอ้แซมมัน เอ็งปล่อยนางนั่นไป แล้วตามข้ามา
พี่ซันนี่ พี่เลิกตามล่าข้าสักทีเถอะ พี่ตามข้ามาตั้งแต่ชาติก่อน ข้าอโหสิให้พี่ ขอให้พี่ หยุดตามรังควานขัดขวาง ความสุขของข้าได้ไหมพี่
ไม่ได้ ข้าต้องพาเอ็งไปอยู่กับข้าให้ได้ ไปกับข้าซะดีๆ ไป แล้วผีซันนี่ก็ตรงเข้าฉุดกระชากลากตัวผีเมไปทันที ยายชีมาถึงพอดี แกบอกกับแซมและจอยว่า
เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้ว ข้าจะได้ไม่ต้องมารับกรรมกับพวกเอง ข้าเข้าสู่ทางธรรมแล้ว ไม่อยากยุ่งเรื่องทางโลก นางเมกับไอ้ซันนี่ มันก่อเวรสร้างกรรมกันมา ก็ปล่อยให้มันล้างผลาญกันไป เราหมดกรรมแล้ว เองสองคนกลับไปได้ ผีสองตนนั่นไม่มารังควานเองแล้ว ย้ายไปละ
แซมกับจอยจะครองรักกันอย่างมีความสุข ไม่มีการตามรักตามล่ากันอีกแล้วใช่ไหม อย่าลืมว่าวิญญาณอาฆาตของเมย์ยังไม่ไปผุดไปเกิด หากเธอหนีซันนี่กลับมาได้ แซมกับจอยจะมีความสุขได้อย่างไร ไม่ว่าในโลกของวิญญาณหรือโลกของชีวิตจริง ตราบใดที่ความอาฆาตแค้นยังมีอยู่ ความสงบสุขอย่างถาวรก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นจงอย่าสร้างความแค้นให้แก่กันและกันเลย เพื่อชาติหน้ามีจริง จะได้ไม่ต้องตามล่ากันอีก ผีตีสาม ละครยูทูบเรื่องผีบ้าล่าสวาทจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสาม โชคดี สวัสดีครับ